แม่ครับ
ครับ
แต่แม่ และน้องโฟกอยากปลูกต้นไม้มากอะ
ต้นอะไร
แต่ตอนนี้เดี๋ยวน้องโฟกกลับไปรีวิวกัมมี่ต่อแล้วกันนะ นี่ไงครับ ทุกคน นี่ไงบ้านแม่ นี่ไงครับ แม่ แม่ ทำอย่างนี้หน่อย เยี่ยมเดี๋ยวรีวิวกัมมี่ให้ดู นี่ไงกัมมี่ สงสัยทุกคนจะไม่รู้นะว่ามันเป็นกัมมี่ เนี่ยมีหมีสตรอเบอรี่ ส่วนด้านหลังก็มีรสชาติมากมาย ไง A B C D E มีรสชาติหลายแบบบลูเบอรี่ ส้มไอ้ไม่ใช่สิเดี๋ยว เดี๋ยวอ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้บลูเบอรี่สตรอเบอรี่ ส้ม มะม่วงกับองุ่น นี่ไง อ๋อ มันไม่ใช่สับมันไม่ใช่มันไม่ใช่มะม่วงมันเป็นสับปะรด ตอนนี้รีวิวกัมมี่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปช่วยแม่เปิดให้ก่อน แม่ เปิดกัมมี่ให้ทุกคนเห็นหน่อย เดี๋ยวแม่เปิดให้หน่อยครับ หลังจากที่เห็นบ้านอย่างนี้แล้ว
ไม่เปิดเลย
นี่ไง
เอ้า
หลังจากที่เห็นบ้านอย่างนี้แล้วใช่ไหม ทุกคนก็ดูเหมือนนี่เรากลับมาบ้านแล้วบ้านตากับยายน่ะที่เราไปถ่ายกันในคลิปหน้า แม่ครับเปิดไฟหน่อย
เอาเขาก็หัน
โอ้
เฮ้ย ไม่มีกับกล้อง
ไม่มีกับกล้องอ่ะ
อืม
เนี่ยแม่ ถ่ายกัมมี่ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทุกคนดูกัมมี่นี่ไงหน้าตากัมมี่ของเรา นี่
กินซะพอแล้ว
นี่ไง
กินรสชาติ
เดี๋ยวผมจะลองชิมรสชาติดู อืม รสส้มครับทุกคน รสโปรดของเราเลยรสส้ม แต่พอเวลาได้เห็นแตงโมเราก็จะนึกถึงฤดูร้อน บ๊ายบายครับ ตอนนี้เกือบจะสามชั่วโมงแล้วเนี่ย บ๊ายบายครับทุกคน อยากให้รีวิวกัมมี่อะไรอีก คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้นะครับ บ๊ายบาย